ฮัลโหลจ้ากลับมาแล้วเหรอ เดี๋ยวก็เซิน ไอ้คนซื้อ เขาอยู่ร้อยพันธมิตรใช่ไหม คนซื้อเนี่ย อ๋อ งั้นต้องนัดญาติเขาให้เราเสนอราคาไปก่อน ให้เราเสนอราคาเขาก่อนแล้วพี่นัดเจอผมเดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่าเขาขายกันเท่าไหร่
แม่เอาบิลมาเลยหนูเช็คยอดให้
พี่ซื้อมาเท่าไหร่ โอ้ตอนนี้ราคาเกือบ2 ล้านแล้วมั้งเดี๋ยวไปถามราคาเขาก่อนตอนนั้นน่ะ ถามราคาเขาแล้วก็บอกเขาไป ถามราคา แล้วซื้อ งั้นพี่ส่ง location มาเดี๋ยวผมไปผมจำไม่ได้แล้ว วันนั้นเราไปกันยังไงไม่รู้ เออเปิดไปตอนนั้นก็ไปกันอย่างนั้นมั้งแล้วก็โทรหาพี่เนาะ หินกอง ไม่ใช่ตอนนั้นเราไปยังไงวะ วัดดงหมีใช่ไหม ใช่ไปกับเตี่ย เออตอนนั้นเราไปกันยังไงวะเหมือนตอนนั้นที่บอกสื่อสารบอกอะไรมาแล้วก็บอกวัดแล้วเถอะไปวัดมั้ง แล้วก็ไปเจอผู้ใหญ่ เดี๋ยวไปก็ได้ไม่ต้องถามหรอกน่าจะไปถูกอยู่จำได้พิมพ์คำว่าวัดดงหมีก็ได้อยู่มั้ง หินกอง เออ ว่าเดี๋ยวลองเสิร์ชดูวัดดงหมี ว่าเราตั้งหลักวัดดงหมี
มันไม่ขึ้นอ่ะ มันสแกนได้
พิมพ์คำว่าซอยวัดดงหมีเลยใช่ไหม จำได้ตอนนั้นรถมา พิมพ์คำว่าวัดดงหมีแล้วก็ดูเลขซอย
มาแล้วสวัสดีค่ะ
ตายเนี่ยตายแน่เนี่ยตายแน่
เดี๋ยวลอง
เนี่ยตายแน่ใช่แล้วขากล้องเนอะเอาแล้วไง
อ่า ไป
โอ้ย
ว้าวุ่นนะวุ่นวายอีกแล้ววุ่นวายอีกแล้ว
โพธิภาวนา
ไปไป ไป
นี่ไงวัด
เดี๋ยวเหอะ
เห็นแล้ว
เออ
เห็นแล้วไปได้ 11 โลโอเค
พี่อุษาสวัสดีค่ะพี่บุญมีสวัสดีจ้าพี่ยานภัสขอบคุณสติกเกอร์นะจ๊ะพี่สมจิต
ตาม รู้
พี่รุ่งทิพย์สวัสดีนะคะ
จำได้แล้ว มีการ ไปตั้งเลยไป11โล
พี่พจนีสวัสดียามเช้าทุกคน
อย่าเพิ่งนอนแล้วกันอย่าเพิ่งนอนแล้วกันผมไปถึง
สวัสดีค่ะพี่ แม่อุไรรัตน์กับพ่อเอกค่ะสวัสดีน้องก้อยสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีนะคะแม่อุไรรัตน์แม่วีสวัสดีจ้า <coughs> พี่แต้วสวัสดีจ้า
คนลำอำเภอวิหารแดง
สังเกตที่ตาพ่อเอกมีน้ำตา ไหลมา2 วันแล้วค่ะเป็นอะไรหรือเปล่า หรือท่านคิดถึงปันต้า
บ้านลำอำเภอเมืองอำเภอวิหารแดงบ้านลำ
น่าจะใช่จ้ะไม่น่าจะมีอะไร
มาเดี๋ยวให้ผมไปถึงวัดดงหมีก่อนแล้วถึงถามเขาก็ได้
ขอบคุณสติ๊กเกอร์นะจ๊ะพี่สอนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับตอนเช้าครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะคะพี่ธัญพรกับพระภัยกระชัยสาธุสวัสดีเจ้าน้องก้อยสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะตอนนี้28ท่านสวัสดีนะคะ <coughs> เป็นยังไงบ้างพ่อเอก พี่พิมพ์นภาสวัสดีจ้า
ดีครับพี่ธัญพร
เมื่อกี้พ่อเอกเป็นไงบ้าง เล่นไหม หนูก็รีบกินรีบกิน
ขออนุญาต
ไม่ทันได้มอง
นะเดี๋ยวย้ายไปอยู่ช่องพี่ก้อยกันเนาะ
อ้าวนั่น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 